สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นกางเกงขาสั้นนะคะ เป็นขาบาน เห็นตอนนี้ท้องตลาดมีออกมาขายนะคะ เป็นเอวยาง แล้วก็ขาเนี่ยเขาจะบานประมาณแบบสามสิบนิ้วรอบเลยนะคะ ก็จะมีแบบกระเป๋าปะแบบ ปะใบใหญ่ๆไว้ด้านหน้านะคะ ก็เห็นแบบน่ารักดีนะคะ ก็จะทำอยู่ที่สะโพกสี่สิบสองนิ้วนะคะ มาทำกันเลยค่ะ ก็จากริมกระดาษก็ตีเข้ามาเลยค่ะ ห้านิ้ว เป็นเส้นกลางเป้านะคะ ก็จากริมบนก็ตีเป็นเส้นเอวเลยค่ะ ก็จะหาเป้านะคะ เป้า ยี่สิบเก้านิ้ว ก็ จับแบ่งครึ่งเลยค่ะ อันนี้รวมขอบเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเอวยาง ยี่สิบเก้านิ้ว แบ่งครึ่ง สิบสี่นิ้วครึ่ง ก็ลบไปสองนิ้วครึ่งค่ะ ก็เหลือสิบสองนิ้ว ก็จากเส้นเอวนะคะ วัดลงมาเลยค่ะ สิบสองนิ้ว สิบสองนิ้ว ก็ตีเลยนะคะ เป็นเส้นเป้า ก็ จากเส้นเป้านะคะ วัดขึ้น สามนิ้วค่ะ ก็ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นสะโพก ก็บางตัวช่างช่างแบบถ้าเป้าตื้นๆนะคะ คือก็จะวัดขึ้นแบบสองนิ้วครึ่ง อันนี้คือเป้ายาวนะคะ สิบสองนิ้วก็วัดขึ้นมาสามนิ้วค่ะ เป็นเส้นสะโพก ก็หาสะโพกนะคะ สะโพกไซส์ไซส์นี้ก็ประมาณ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ สี่สิบสองนิ้ว เสื้อตัวไอ้กางเกงตัวนี้ก็คือเป็นเอวยางนะคะ หลวมๆก็ สี่สิบสอง บวกสี่นิ้วเลยค่ะ สี่สิบหก หารสี่ก็ สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง วัดมาเลยค่ะ สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง แล้วก็ตีตรงๆลงมาเลยนะคะ ตอนนี้เรามาดูเป้ายื่นนะคะ ด้านหน้าก็คือวัดออกไป นิ้วครึ่ง ก็ตีตรงๆมาเลยค่ะ ขาในเนี่ยคือตรงได้นะคะแล้วก็สอบได้แต่คือทรงตัวนี้เป็นขาบานเราจะไม่สอบนะคะ แล้วเราก็จะไม่ตีออกนะคะเพราะว่าเขาจะเหลือๆนะคะคือเราจะตรงหรือไม่ก็สอบ ก็ได้แล้วมุมนี้นะคะ มุมเป้าหน้าก็วัดขึ้นมาค่ะจากมุม หนึ่งนิ้วนะคะ ก็โค้งเป้าหน้าเลยค่ะ ก็จากมุมนี้นะคะโค้ง จากเส้นเอวก็วัดเข้า ครึ่งนิ้วค่ะ ตีมาหาสะโพกเลยค่ะ เราก็วัดลงไว้นะคะชิ้นหน้าครึ่งนิ้ว ก็ดู ความยาวนะคะ สิบเจ็ดนิ้ว ก็วัดลงมาเลยค่ะสิบเจ็ดนิ้ว ตีมาเลยค่ะ ตอนนี้เราจะให้เข้าขาบานนิดนึงนะคะตัวนี้จะเป็นแบบขาบานๆน่ารักนะคะ ก็รอบไปขาเนี่ยประมาณสามสิบนิ้ว อันนี้เราก็ตีออกมา ให้เขาบานครึ่งนิ้วนะคะจากเส้น ครึ่งนิ้วเราก็ตีมาเลยค่ะ ก็ชิ้นหน้า เรียบร้อยนะคะจากจุดนี้ก็ตีมาหาเอว ชิ้นหน้าเลยค่ะ ก็ดูชิ้นหลังนะคะ ก็ ส่วนของเป้ายื่น สองนิ้วครึ่งค่ะ จากจุดนี้นะคะสองนิ้วครึ่งก็ ตีตรงๆมาเลยค่ะ จากมุมนี้เราลง หนึ่งกระเบียดนะคะก็สองขีดนะคะ ก็ตีมาหามุมนี้เลยค่ะ ตอนนี้จะดูในส่วนของเอวนะคะจากเส้นเป้า เราวัดเข้ามานิ้วครึ่งค่ะ เราก็ตีมามุมนี้เลยค่ะ อันนี้คือชิ้นหลังนะคะ ตอนนี้จากเส้นเอวเนี่ยค่ะวัดขึ้น หนึ่งนิ้ว ตอนนี้เราจะหาสะโพกนะคะ สะโพกก็ สี่สิบสองบวกสี่นิ้วก็สี่สิบหกหารสี่ สิบเอ็ดนิ้วครึ่งก็วัดมาเลยค่ะสิบเอ็ดนิ้วครึ่ง จากจุดนี้นะคะชิ้นหลัง สิบเอ็ดนิ้วครึ่ง แล้วก็ตีขนานกันมาเลยค่ะ ก็ชิ้นหลังก็ตีมาจุดนี้เลยนะคะ ก็ตอนนี้จะดูในส่วนของโค้งเป้าหลัง ก็โค้งเลยค่ะ ก็ประมาณ จุดนี้นะคะกับเส้นสะโพกเนี่ยเราก็จับโค้งเลยค่ะ ตรงนี้ก็ให้เขานอนๆเท่าเดิมนะคะ ก็ชิ้นหลังตอนนี้เรามาวัด วัดขาในนะคะเพราะว่าตรงนี้เราลงก็วัดให้เท่ากันค่ะ ห้านิ้วกับหนึ่งขีดก็วัดมาค่ะห้านิ้วกับหนึ่งขีด ก็ตีมาเลยค่ะ อันนี้ได้แล้วเราจะ ก๊อปชิ้นหน้าออกไปนะคะ เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเผื่อในตัวเพราะว่าเป็นยางนะคะเผื่อขอบในตัวไปเลยค่ะ เราจะก๊อปชิ้นหน้าออกมานะคะ ถ้าเราแบบไม่ได้หาเกณฑ์แบบกลางหน้าขาที่จะวาง แนวผ้าเราก็เอาแบบปลายขาเนี่ย ให้เสมอกับแบบ หน้าผ้านะคะแบบริมผ้าอย่างเงี้ยก็ก็ใช้ได้นะคะแต่ถ้าเราจะหาแบบ ก็จากเส้นเป้าหน้านี้นะคะถึง ถึงเส้นสะโพกเนี่ยเราก็จับแบ่งครึ่งเลยนะคะ เป้าหน้ากับสะโพกชิ้นหน้านะคะก็จับแบ่งครึ่งเลยนะคะ แต่ถ้าไม่หาเราก็ใช้แบบปลายขาที่เป็นเส้นตรงๆเนี่ยก็วางแบบ ขนานกันได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นกลางหน้าขานะคะสำหรับวางแบบ เกณฑ์ผ้า อันนี้ช่างก๊อปชิ้นหน้านะคะเราก็ตัดชิ้นหน้าออกมาเลยค่ะ อันนี้เราอย่าเพิ่งเดี๋ยวเราจะต้องพับขอบนะคะเดี๋ยว สีแดงนี่เป็นชิ้นหลังนะคะ ก็เราจะเผื่อขอบแบบพับ ถ้าเราใช้แบบยาง ยางหนึ่งนิ้วนะคะ ก็อันนี้ส่วนส่วนมากทรงนี้ก็จะเป็นยางหนึ่งนิ้วนะคะ ไม่ไม่ค่อยใช้ยางนิ้วครึ่งนะคะก็คือหนึ่งนิ้ว เราก็ พับลงไปเลยค่ะ ชิ้นหลังจากเส้นเอวเนี่ยเราก็พับลงไปเลยนะคะ เพราะว่าเราก็จะใส่ยางอยู่ตรงนี้นะคะยาง ประมาณนี้เราก็จะ วัดข้างในนะคะเผื่อ เผื่อไปเลยนะคะเราจะได้ไม่ต้องต่อขอบ ก็ยางเขาประมาณหนึ่งนิ้วเราก็เผื่อไปสัก หนึ่งนิ้วก็เบียด ถ้าเอาแบบแน่นๆนะคะแบบ ก็หนึ่งนิ้วกับหนึ่งขีดนะคะ ถ้าแบบไม่เผื่อเยอะ ถ้าอันนี้ก็จะคือจะหลวมนิดนึงเวลาร้อยยางก็จะง่ายแต่ถ้าชอบแบบกระชับนะคะก็หนึ่งนิ้วกับหนึ่งขีดนะคะเผื่อแค่นิดเดียว เขาจะได้แบบไม่หลวมมาก เสร็จแล้วเราก็เผื่ออีกหนึ่งเซนนะคะ เป็นการพับเข้าไปข้างใน อันนี้เราทำแบบ ไม่ต่อขอบนะคะทำแบบขอบขึ้นมาเลยอันนี้เขาก็จะพับ อันนี้เราก็ตัดเลยค่ะ อันนี้เราก็เป็นชิ้นหลังนะคะ ก็ใส่ยางพับแบบ พับลงไปเลยนะคะก็จะจะประมาณนี้ ทีนี้ชิ้นหน้า กางเกงขาบานตัวนี้ก็เห็นตอนนี้เห็นท้องตลาดออกมาขายกันเยอะนะคะช่างก็เลยเอามาลงให้เห็นน่ารักดี ก็เลย ตอนนี้ก็ตีเส้นกลางหน้าขา อันนี้คือเส้นเอว อันนี้ยางก็คือเราจะอยู่ตรงนี้นะคะเราก็จะเผื่อแบบ พับ ก็วัดมาเลยค่ะ หนึ่งนิ้วกับหนึ่งขีดก็คือยางก็กระชับหน่อยนะคะแต่ถ้านิ้วกับกระเบียดเนี่ยยางก็จะหลวมนิดนึง อันนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเอาดึงแบบสบายหรือว่าจะเอาแบบ แต่ที่เขาขายกันก็คือ เขาไม่เผื่อเยอะนะคะเขาต้องการแบบให้แบบแน่นเลย ก็เผื่อพับอีกหนึ่งเซน อันนี้คือหลบเข้ามาข้างในแล้วนะคะ อันนี้ก็จะพับแบบ พับเย็บนะคะ อันนี้คือข้างในแบบพับเย็บนะคะข้างนอกเราก็ ตัดเลยค่ะ ขาเขาจะบานแบบประมาณสามสิบนิ้วนะคะรอบ คือขาจะบานนิดนึงตอนนี้เห็นแบบเขาออกมาตอนนี้เขาจะมีกระเป๋าปะแบบใบใหญ่ๆนะคะ เราก็วัดลงมาเลยค่ะจากเส้นเอว แปดนิ้ว เขาจะปะมาข้างหน้านะคะแปดนิ้ว ก็ปะ ก็คือจากเอวลงมาแปดนิ้วปากกระเป๋าเนี่ยคือหกนิ้วครึ่ง แล้วความยาวนี่ก็คือแปดนิ้วนะคะก็คือปะเป็นใบใหญ่ๆก็คือประมาณนี้ตรงนี้เขาก็จะรูดยางนะคะ อันนี้ก็จะประมาณแบบสะโพกสี่สิบสองก็ สอง เอ็กซ์ แอล นะคะ ยาง ช่วงเอวเนี่ยคือ free size ก็วัดเอวนะคะ ยางก็จากเอวก็ลดไปสักห้านิ้วก็ได้ค่ะเขาจะได้แบบดูแบบเล็กๆนะคะช่วงเอว ก็ปลายบานประมาณสามสิบนิ้วนะคะ อันนี้ประมาณสามสิบเอ็ดนิ้วถ้าเอาสามสิบนิ้วก็ตีความบานเข้านิดนึงนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ